ต่อไปเป็นลัคนาราศีสิงห์นะครับผม ลัคนาราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ใน ราศีสิงห์นะครับ คนที่แอบชอบคุณนะฮะพลังงาน คนที่แอบชอบคุณนะครับ คนที่แอบมองคุณคนที่แอบชอบคุณนะฮะเกณฑ์ราศีคุณใช้ตามความเชื่อเดิมส่วนบุคคลเดิมของคุณเลยนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 111 โอเคสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับกดเข้าร่วมหรือว่ากดจอยกดสมัครสมาชิกนะฮะ โอเค แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ ไลฟ์ทุก 2 ทุ่มนะฮะจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผม โอเค ใครไม่เคยทันไลฟ์ก็ลองทันดูนะฮะ ก็แปลกดีนะครับสนุกสนาน Page of Wands Nine of Cups โอ้ Queen of Cups อ่ะ ลัคนาราศีสิงห์นะครับผมโอเค Page of Wands นะฮะพลังงานในตัวของคุณนะครับผม Page of Wands ผมรู้สึกว่า เรื่องของคนที่แอบชอบเนี่ย ผมคิดว่าคุณน่ะอยากให้เขาเปิดเผยมาเลยนะคุณไม่ชอบอะไรที่แอบนะครับคุณไม่รู้คุณไม่อยากเดาคุณไม่เขาเรียกอะไรด้วยความที่เป็น Page of Wands จะทำอะไรก็ทำนะลุยลุยโยนคาถา นะฮะ คือ เรื่อง ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณคิดว่าสำหรับคนที่แอบมองนะคุณคิดว่า เขาควรที่จะเปิดเผยมาเลยเพราะว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิด ความสัมพันธ์มันโอเคไปกันได้ตัวเขามั่นคงพอตัวเขามีสภาวะที่พอที่จะคุมคุณได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะคุมคุณได้หรือเปล่าเพราะด้วยความเป็นเลโอนะครับผม ลัคนาราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์โดยเฉพาะเรื่องของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยใครจะไปคุมการกระทำของ ราศีสิงห์ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยPage of Wands เนี่ยเป็นลักษณะที่ผมมองว่า คือ ด้วยความเป็นธาตุไฟด้วยความเป็น ผู้นำ leadership นะเป็น fixed fire นะครับผมชอบอะไรที่ชัดเจนชอบอะไรที่มี direction ชัดเจน ผมคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะไปขุดเอาเขาออกจากที่กำบังนะสมมุติว่าเขาอยู่ในบังเกอร์เขาแอบอยู่เนี่ยคุณก็ไปลากเขามาครับด้วยพลังงานของ Page of Wands นะถ้าชอบก็มาเลย ถ้าพูดเขาเรียกอะไรภาษาวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า วัยเดียวกับผม เขาเรียกอะไรนะก็มาดีครับก็มาดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคPage of Wands นะครับผม Nine of Cups นะฮะพลังงานของตัวคุณ Nine of Cups โอเคผมรู้สึกว่า Nine of Cups เนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะผมรู้สึกว่า ตัวคุณเนี่ย ก็พร้อมพอตัวไม่ใช่พร้อมพอตัวพร้อมมากเลยนะและจริงๆแล้วพร้อมมากไปจนกว่าไอ้คนที่เข้ามาเพราะว่าพลังงานเนี่ย เป็น Nine of Cups ด้วยพลังงาน Nine of Cups เนี่ยเป็นพลังงานที่ความพร้อมในเรื่องของสถานการณ์นะเต็มเปี่ยมนะคุณอาจจะอันที่หนึ่งรอใครที่ให้เดินมาเหมือนกับรอลูกกวางที่เป็นสิงโตแล้วรอลูกกวางแล้วจะย่ำเหยื่อหรือเปล่านะครับ เหมือนเนี่ยไปแก้นแคทจะ เหมือนไม่ใช่แมวแมวนั่นแหละแต่ว่าเหมือนเสือแล้วกันเนาะจริงๆแล้ว โอเค Nine of Cups เป็นพลังงานที่คุณพร้อมที่จะโบยบินไปกับไอความรู้สึกตรงนั้นนะคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วคุณรออีกฟังดีๆนะคุณรอคนคนนั้นที่จะเข้ามาคุณแค่รออีกหนึ่งถ้วยแล้วคุณจะกลายเป็น Ten of Cups นะฮะคือ Nine of Cups เนี่ย you almost there เกือบถึงแล้วนะครับรอใครที่เขาจะเข้ามานะฮะผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันค่อนข้างโอเคหมดแล้วนะครับคุณได้เซตไว้อย่างลงตัวนะฮะใครที่แน่นอนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคุณจะต้อง คือจัดการอะไรทุกอย่างไว้ค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะฮะคุณต้องการคนที่คอยช่วยเหลือคุณ support คุณนะครับผมโอเคซึ่ง เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนของคุณนะฮะ Nine of Cups Queen of Cups นะฮะ Queen of Cups เวลาคุณสองคนอยู่ด้วยกัน Queen of Cups เนี่ยจะเป็นพลังงานที่ ค่อนข้างมั่นคง steady นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าคุณจะเป็นผู้นำเขา <laughs> ด้วยความเป็น Queen of Cups ตรงนี้นะแล้วเขาเป็น Nine of Cups นะ Page of Wands กับ Nine of Cups ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานเนี่ยตัว คือคนที่อยู่ในกำบังคนที่อยู่แอบเนี่ยอาจจะถูกคุณลากออกมาแล้วเขาก็อาจจะได้มีโอกาสได้เปิดเผยนะซึ่งผมมองว่ามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเพราะว่าคุณกำลัง จะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนแอบมองคุณหรือเป็นคนที่ชอบคุณแอบชอบคุณอยู่เนี่ย การที่คุณได้รู้แล้วคุณได้สานความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ คุณประสบความสำเร็จอะไรอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ลัคนาราศีสิงห์ดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเวลาคุณได้เหยื่อเอ้ยไม่ใช่คนที่เข้ามาคุยอ่ะ <laughs> คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันภูมิใจฉันมีเหยื่อเข้ามาแล้วไม่ใช่มีเหยื่อนะฉันมีคนคู่ใจแล้วแล้วพร้อมที่จะเดินไปกับคุณนะฮะโอเคไหม การที่จะส่งเสริมลัคนาราศีสิงห์อ่ะคุณจะต้องมีคู่ที่คอย support คุณ นะครับคุณจะต้องมีคนคู่ที่คอย support คุณอยู่นะฮะ ไม่ใช่ไปเดี่ยวไปเดี่ยวเนี่ย มัน คือมันอันตรายแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ แชร์พลังอำนาจของคุณเพราะคุณคือราชสีห์คุณคือเจ้าป่าเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีบริวารนะฮะ เอาคู่ของคุณเป็นบริวารได้ไหม <laughs> Chorus นะครับผม Chorus นะครับ Cheerfulness is spring again earth is like a child known poem by heart ผมรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะ take leadership ฮะคุณจะเป็นผู้นำเขาคุณจะพาตัวเขาออกจากที่กำบังนะฮะแล้วก็ ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะดู กลัวกลัวกล้าๆเนี่ยแต่เขาก็มองคุณแล้วเขาก็พยายามที่ จะแสดงออกมานะฮะเขาอยากให้คุณรู้แต่ว่าคุณก็อาจจะต้องลด อีโก้ของคุณลงนิดนึงด้วยความเป็นธาตุไฟเนาะโอเคนะโอเค Cheerfulness is spring again earth is like a child knowing poem by heart นะครับ มันเป็นสภาวะของการเจริญเติบโตของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ no matter what ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับคุณสามารถที่จะเรียนรู้พลังงานที่เข้ามาหาคุณได้เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะมันเป็นพลังงานที่ละเอียดอ่อนแล้วมันเป็นพลังงานที่อยู่คู่คุณนะฮะไม่ว่าตั้งแต่คุณเกิดจนคุณตายอ่ะโอเคป่ะตอนเกิดเนี่ยใครรักคุณ ไม่มีใครรักคุณมากที่สุดเท่ากับพ่อแม่แล้วใช่ไหมเห็นแววแววออกมาเนี่ยอ่ะเขารักเติบโตขึ้นคุณก็ได้รับความรักมาเรื่อยๆเปลี่ยนความรักมาเป็นคู่สามีภรรยาเรียบร้อยตอนจากไปจากโลกนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมันอยู่กับเราตลอดเวลานะฮะมันไม่ได้เกี่ยวว่าไอ้จะแก่อายุเท่านี้แล้วจะมีไม่มีนะฮะความคิดนั้นเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดนะครับโอเคต่อ <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับผมคนที่แอบชอบคุณนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับผม คนที่แอบชอบคุณ เอาใหม่ ตื่นเต้นยังกับเป็นของตัวเอง <laughs> ว้าวคือ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห รายกาจ อ่ะ โอเค ในสถานการณ์นะฮะ situation Two of Cups นะฮะ เมื่อถ้าเกิดคุณได้พบกับคนที่แอบชอบคุณได้เริ่มนะฮะ ได้เริ่มพูดคุยนะ ผมรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือ soulmate ของคุณเลยนะครับผม หลังจากที่ he or she นะฮะ แอบอยู่ตั้งนานอยู่ในบังเกอร์ อยู่ในที่ ในต้นไม้ยังก็เหมือนกับลูกกวางน้อยๆที่แอบ ราชสีห์อยู่ใต้พุ่มไม้นะฮะ <laughs> ในที่สุดนะฮะ คุณ ก็โอเคกันสักทีนะฮะ Two of Cups นะครับผม เด็กนี้เนี่ยไพ่ใบนี้ผมชอบมากๆนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆ อันหนึ่งสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ โอเคไหม คราวนี้เนี่ยด้วยตัวคุณเนี่ยที่คือ Two of Cups เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนในสถานการณ์อยู่แล้วนะ พวกคุณสองคนเมื่อถ้าเกิดคุณได้พบเจอนะ ผมรู้สึกว่าคู่นี้แหละจะเป็นคู่ที่จะประสบความสำเร็จ เป็นคู่ที่แบบ จะ คือดาวศุกร์เข้ากันมากๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าคู่คนนี้จะติดเป็นปาท่องโก๋นะ Two of Cups เนี่ย คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นพลังงานของ คนอันนี้ของคนหนึ่งคนนะฮะ และอันนี้คือของคนอีกหนึ่งคนนะครับผม แล้วมันรวมกันนะครับ มันรวมกันอ่ะ มันเป็นพลังงานที่รวมกันนะฮะในสถานการณ์ผมรู้สึกว่าไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของดาวศุกร์นะครับผมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาเนี่ยจะชอบพอ คือเข้ากันได้ค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของดาวศุกร์แต่นี่คือ situation ใช่ไหม ในเรื่องของปัญหา problems นะฮะ Seven of Swords Seven of Swords นะฮะระวังนิดนึงนะครับผม Seven of Swords ปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือลักษณะของ การที่มีอะไรบางอย่างที่คุณมองข้ามไป ผมมองว่าด้วยพลังงานของ Two of Cups to Seven of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่พวกคุณสองคนเนี่ยเมื่อรักกันมากๆนะฮะก็จะทำให้คุณไม่สามารถเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน พูดง่ายๆว่ามันจะสะสมปัญหานะมันจะสะสมปัญหา มันเหมือนกับทุกอย่างมันจะ กลบไปด้วยเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ดี เหมือนกับไม่ช่างมันอะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้พูดคุยกันนะฮะนั่นแหละจะทำให้เกิดปัญหาด้วยพลังงานของ Seven of Swords เนี่ยเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า เป็น collective energy เป็นพลังงานที่มันสะสม มันไม่ใช่เหมือนกับโอเค ไม่ชอบใจครั้งนี้แล้วก็จะเป็นปัญหาแต่มันค่อยๆเก็บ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  เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่จะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณกับเขาเนี่ยนะในตรงนี้เนี่ยก็คือการที่มองข้ามปัญหาไป เพราะฉะนั้นจงอย่ามองข้ามปัญหา มีอะไรเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันตลอดนะครับผมอย่ามองข้ามอย่าประมาทเลินเล่อเพราะอาจจะมี ปัญหาได้นะครับผม โอเคไหม คราวนี้ actions actions นี่คืออะไรนะครับผม actions rebirth นะครับ the death นะฮะสำหรับใน deck นี้นะฮะ Light Seers เนี่ยคือผมบอกแล้วว่า the death เนี่ยไม่ใช่ the death นะครับ the death คือ rebirth คือการเกิดใหม่นะครับผมคุณจะมีช่วงที่คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างนะฮะเหมือนกับหลอมละลายอะไรบางอย่างที่เป็นตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน จะผ่านช่วง transformation ซึ่งไอ้ช่วงของ transformation เนี่ยก็จะเป็นช่วงอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึง คราวนี้แถมให้นะสำหรับราศีสิงห์นะเพราะว่าคุณได้ the death นะครับผม the death เนี่ย signification ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เนี่ย Pluto นะฮะ กำลังจะเริ่ม retrograde นะครับผม Pluto เนี่ยกำลังจะเริ่ม retrograde เนี่ยพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้วันที่ 28 นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนของโลกนะครับเริ่มต้นวันที่ 28 นะฮะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ซิดนีย์คุณอยู่ กรุงเทพคุณอยู่ อะไร มาดริด เบอร์ลิน ลอนดอน หรือว่าคุณอยู่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยคุณลองไล่ไปดูตาม position ของตัวเองที่อยู่ในโลกนะฮะ Pluto retrograde เนี่ยจะเป็นลักษณะที่แล้วมัน retrograde ใน Capricorn เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เคยเป็นปัญหาแล้วคุณมองข้ามไป แล้วคุณก็ มันกำลังจะโชว์ขึ้นมา มันจะโชว์ขึ้นมาในลักษณะที่คุณไม่ทันตั้งตัว มันจะเป็นลักษณะที่อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะได้ลืมไปแล้ว หรืออะไรบางอย่างที่คุณเหมือนกับ ปิดบังซ่อนไว้เนี่ยพลังงานนี้จะโผล่เข้ามาให้ตัวคุณตัดสินใจนะครับผม นั่นคือ Pluto นะครับผม retrograde in Capricorn นะครับโอเคแล้วจะ retrograde ไปอีก 6 เดือนนะฮะ ซึ่งมันจะน่าจะจบประมาณสัก ตุลาคมนะฮะ October นะครับ โอเคอ่ะแถมให้นะสำหรับราศีสิงห์นะฮะ ถ้าใครอยากรู้ก็มาดูราศีสิงห์เองแล้วกัน <laughs> Death Rebirth นะครับผม โอเค ผมรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ย action ของพวกคุณที่คุณควรทำก็คืออะไรครับ ก็คือคุณพยายามที่จะ หลอมรวมตัวคุณนะฮะ การที่คุณจะได้ Two of Cups เนี่ย to become one นะ การเป็นหนึ่ง คุณจะไม่ คือคุณจะต้อง เป็นตัวตนของคุณที่หลอมรวมกับอีก partner ของคุณแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวคุณแล้วก็ตัวเขา แล้วก็คือมันจะต้องเป็นพลังงานที่หลอมรวมกันและเดินไปพร้อมกันฮะ ด้วยพลังงานของ The Death and Rebirth ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงใครจะตายหรืออะไร The Death เนี่ย The Rebirth เนี่ยมันหมายถึงอะไร ตัวคุณนั่นแหละ ใช่ ตัวคุณเนี่ยจะได้หลอตายไปแล้วนะฮะ หลอมรวมนะครับ ไปเป็น คนใหม่ที่ขึ้นความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับอีกครึ่งหนึ่งของคุณ อีกคนคนหนึ่งของคุณ คนที่คุณนับถือเขาเป็น partner นับถือเขาว่าเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับตัวตนของคุณเนี่ยได้สูญสลายไปแล้ว แล้วคุณเกิดเป็นคนใหม่ที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะครับ โอเค ตึ๊ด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  คือไม่อยากจะพูดจริงๆนะฮะแต่ว่าอิจฉาผมเอา reading นี้ได้ไหม <laughs> ให้ไปเป็นของ Gemini ได้ป่ะเอาอันเนี้ยเอาอันเนี้ย <laughs> ว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ว่าอดไม่ได้นะครับผมไม่เข้าข้างใครนะฮะไม่เข้าข้างใครนะครับ <laughs> reading เนี่ยมันเข้าข้างไม่ได้แต่อยากได้เนี่ยอยากได้ได้ใช่ป่ะคนเราเนี่ยอยากได้ใช่ไหม โอเค อิจฉานะฮะราศีสิงห์อะไรของเขานะฮะเขาทำบุญมาดีจริงๆนะครับ Red Rose อ่ะเอาให้สุดไปเลยนะครับ เยี่ยมยอดไปเลยนะฮะHidden secrets three things cannot be long hidden the sun the moon and the truth นะฮะนี่ชัดมาก ๆ เลยนะ ผมเพิ่งพูดเรื่องของPluto retrograde นะฮะเนี่ยพลังงานนี้ขึ้นมาเลย แล้วขึ้นมา 2-3 signification ที่ย้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย the death นะครับ rebirth นะครับ แล้วก็ red rose นะฮะ คือสิ่งที่คุณ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเก็บซ่อนไว้เนี่ยมันกำลังจะเปิดเผยออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แอบมองคุณนะฮะเขาจะไม่ได้เป็นคนที่แอบมองคุณอย่างเดียวแล้วเขาจะเป็นคนที่จะร่วมเดินไปกับคุณนะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาแค่ไหนนะครับ อ่ะและนั่นคือ reading ของลัคนาราศีสิงห์นะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ว้าว very powerful นะฮะ ต่อไปนะครับผม ลัคนา